สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับไมค์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอรถคันหนึ่งเป็นรถที่น่าใช้มากๆ แล้วก็ออปชันเนี่ยจัดเต็มนะคะ ก็คือ TOYOTA Vios นะคะ อันนี้เป็นเครื่อง 1.5 เบนซินนะคะ ปี 2009 เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ แล้วก็คันเนี้ยพิเศษมากคือเรามีชุดแต่งให้รอบคันนะคะ สเกิร์ตหน้า สเกิร์ตข้าง สเกิร์ตท้าย และที่สำคัญเรามีไฟสปอตไลท์ให้คุณด้วย บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆนะคะคันนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้ากัน อันนี้เป็นไฟหน้าไฟเลี้ยวของเขานะคะ คุณไม่ต้องขัดเพิ่ม โอเค หรือใครอยากขัดก็แล้วแต่คุณ แต่จริงมันใส่อยู่แล้วไม่ต้องขัดเพิ่มหรอกนะคะ แล้วก็จะมีกระจังหน้านี่จะเป็นตะแกรงนี่จะเป็นรังผึ้ง ยังอยู่ครบหมดทั้งบนทั้งล่างนะคะ แล้วก็จะมีนี่อันนี้ นี่ซี่ข้างล่างตรงนี้นี่บอกเลยว่ายังดำเงาใช้งานได้ แล้วก็บวกกับสเกิร์ตของเขาเนี่ย โคตรหล่อเอาจริงๆ เป็นไง ดูกันเต็มๆแล้ว เดี๋ยวเราจะพามาดูฝั่งคนขับกันบ้างดีกว่า เรามาดูข้างนี้กันดีกว่า มา อันนี้เป็นกระจกมองข้างของเขานะคะ แล้วก็นี่จะมีสเกิร์ตเขาเรียกอะไร สเกิร์ตข้างนี่ สเกิร์ตข้างนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโครเมียม เป็นของ Vios โดยตรงเลย ตรงรุ่นเลยนะคะ อันนี้ เดี๋ยวเราจะเปิดมาดูข้างในกัน เย้ แทนแทนแทน ดูที่แผงประตูกันก่อนนะคะ แผงประตูเนี่ยยังดำเงาอยู่เลยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยยังไม่มีหนังถลอกเอางี้ว่าคือยังสภาพดี ให้เลยสภาพดีมากๆนะคะ แล้วก็เบาะเนี่ยจะเป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ จะเป็นเบาะกำมะหยี่ ส่วนสีเนี่ยจะเป็นสีนี้เลยนะคะ จะมีสีออกครีมๆนิดนึง แล้วก็มีอย่างหนึ่งที่ถูกเปลี่ยนไป นั่นก็คือหัวเกียร์ของเขานะคะ หัวเกียร์เนี่ยจะเป็นหัวเกียร์แต่งนะคะ แต่ว่าไม่มีผลต่อการใช้งานนะ อันนี้คือเพื่อความสวยงามเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะมีคอนโซลหน้าเอยอะไรเอยอันนี้สภาพดี แทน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 อ่ะมา อันนี้ก็สภาพดี บอกเลยว่าสภาพดี ต้องพูดว่าสภาพดี แล้วก็เบาะเบอะเนี่ยสภาพดีนะคะ อาจจะมีร่องรอยของการใช้งานเป็นจุดๆนิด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 นึงอันนี้ดีกว่า แต่ว่าการันตีได้เลยว่าคันเนี้ยมือเดียวป้ายแดงมาก่อนนะ บอกไว้ก่อนนะทุกคนนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูท้ายกัน แล้วก็คันนี้สิ่งที่มันเต็มและครบองค์ประกอบเลยนั่นก็คือสปอยเลอร์ เราจัดสปอยเลอร์มาให้คุณแล้วทำให้รถคันนี้ดูเต็มดูครบสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะคะ แล้วก็บวกสเกิร์ตท้ายด้วยนี่นะคะ นี่โลโก้ Vios VVTi เป็นตัว E นี่ยังอยู่ครบนะคะ สวยงามมาก ไฟท้ายเนี่ยอยู่ครบเห็นไหมใสกิ้งเลย อันนี้ก็จะเป็นฝาน้ำมันนะคะ ฝั่งซ้ายนะทุกคน ถ้าเป็นรถยุโรปเนี่ยจะอยู่ฝั่งขวา อันนี้เป็นเกร็ดความรู้นะคะและที่สำคัญคันนี้ได้ล้อเดิมของเขาด้วย สเปคเดิมๆเลยนะคะ คนไหนที่ชอบสายคลีนคลีนชอบแบบอยากได้ความเดิมจังเลย แต่ให้มันดูเต็มๆ ดูสวยๆ ดูแบบ เท่ๆ แต่อยากได้แบบเดิมๆ คันนี้แนะนำและตอบโจทย์มากๆ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันนี่ อันนี้คือแผงประตูฝั่งนี้ สภาพก็ดีดี ดีจังเลย ดีจังเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราดูเบาะฝั่งนี้กัน โอ้โห ใครไม่เอาคันนี้ไปบอกเลยว่าพลาด ไมค์ก็เป็นคนใช้ Vios เหมือนกัน แต่เรื่องของการขับขี่เรื่องของอะไร ไม่มีปัญหาขับสบายนั่งสบายและนิ่มด้วย อันนี้มาดูฝั่งนี้กัน ดูแผงประตูกันอันนี้ยังอยู่ครบหมด อยู่ปกติกระจกเนี่ยเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะทุกคน แล้วก็นี่ มันจะมีตรงนี้ อันเนี้ยถ้าเรากดไปปุ๊บก็จะมี ที่วางแก้ว ที่ใส่แก้วน้ำนะคะ ดูเบาะกัน เบาะฝั่งคนนั่งเนี่ย สภาพดีมาก คือแทบจะบอกว่า เขานั่งกันน้อยมากเลยเอาอย่างนี้ดีกว่า แล้วคันนี้แอร์เย็นเจี๊ยบเลย แล้วก็ไม่ต้องน้อยใจสำหรับใครที่นั่งหลังแล้วไม่มีที่วางแก้ว มาดูนี่ ที่วางแก้วข้างหลังเราก็มี ทุกคนเห็นตรงกลางไหม เห็นตรงกลางไหมเดี๋ยวเราเปิดให้ดู ทันทันแนนนี่ สามารถวางแก้วน้ำได้ แม่อะไรจะดีไปมากกว่านี้แล้ว ราคาก็เบาๆผ่อนก็ถูกถูก กระจกมองข้างเนี่ยสภาพดี จะมีแค่ ตรงนี้นะคะ สีที่มันเริ่มจะ ซีดมานิดนึงแล้ว ไม่มีปัญหาเรื่องของการใช้งานยังแข็งแรงปกติเลยนะ อันนี้เป็นสภาพห้องเครื่องนะคะ บอกเลยว่ายังสภาพโคตรโคตรดี เอาจริงๆคือดีมากๆ ราคาเนี่ยอยู่ที่ 187,000 บาทอันแน่ฟังไม่ผิด 187,000 บาทคันนี้ ผ่อนอยู่ที่ 3,000 กว่าบาท 3,000 กลางๆนะคะ แล้วก็ฟรีดาวน์ด้วยอ๋อถ้าใครอยากได้สนใจเนี่ยโทรมาได้เลยนะคะ 081-519-8985 นะคะ แล้วก็ Line แอดนะคะ @wgy0880d อย่าลืมเติม at sign ด้านหน้าด้วยนะคะ ใครอยากได้ใครอยากไลค์กดไลค์กดคอมเมนต์ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ พาเพื่อนๆมาดูได้เลยว่าเนี่ย เดี๋ยวไมค์จะมีรถมาอัปเดตให้อยู่ตลอด ขอตัวก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ